สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้หนุ่มชัยภูมิคนเลี้ยงวัวนะครับ ก็ได้เครื่องซักผ้ามาใหม่นะครับ ก่อนอื่นเราก็กาคลายสกรูนะครับเราคลายสกรูตรงนี้ออกแล้วนะครับ เราก็ ใช้ในการดึงนะครับ ดึงตรงนี้ออกนะครับ ดึงนี่ดึงออก นะครับเราก็ต่อเข้านะครับนี่ ต่อเข้าตรงนี้เพื่อไปต่อก๊อกน้ำนะครับ ผมนี่ก๊อกน้ำนะครับ นี่นะครับก็เป็นการต่อนะครับ ก็จะทำให้บูทนะครับ สีขาวนะครับ ก็ให้มันอยู่ข้างในนะครับ ผมเราก็ต่อเข้าไปในนี้นะครับ นี่นะครับก็ เอามาใส่ก๊อกน้ำนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคไปเลยนะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ หมุนให้แน่น นี่ ไม่มีรั่วซึมครับนี่หมุนให้แน่น เปิดดูครับนี่เห็นไหมครับ น้ำออกครับ